สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อชนิการศรีอานนท์นะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัท MHC Thailand ค่ะ เป็นบริษัทต้นสังกัดที่ผลิตรถรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นเบต้าค่ะ ผลิตบนรถ Ford SWB ค่ะ ไบโทโบ เครื่อง 2,000 ซีซี 210 แรงม้าค่ะ แต่ว่าในงานเราจำหน่าย ชื่อที่เราจำหน่ายก็คือ by วัสัน BenzThonglor ค่ะ
ต้องถอดรองเท้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาแอบเข้าไปก่อน หลอยเข้าไปก่อน เดี๋ยวรอคนลงก่อนแล้วนะแล้วได้แอบขึ้นไป รอเขาก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าก็ได้
โอเคเดี๋ยวผมเดินดู
เทียบดูนะครับ เปิดได้ใช่ไหม เออนี่ไง ไม่โทษครับ
ตกใจ
จ้าไปเข้าไปกันดีกว่า
คนเข้าเรื่อยๆ
ขอบคุณครับ
เป็นช่วง
ได้
ตอนที่พี่มาคนเยอะพอดีเมื่อกี้ไม่มีคนเลย
มีลิต เป็นตัวเงินตัวทองไง แลบลิ้นออกมาสองแฉกเลยอะ ตอนนี้แนะนำอะไรไปก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
เห็นมาเลย
อย่างตัว body อะค่ะ ตัวรถอะค่ะ จะเป็นโมนไฟเบอร์กลาสหล่อขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวค่ะ ตัวรถรุ่นเนี้ยค่ะ ความพิเศษของ
ชงน้ำ
ตัวรุ่นพิเศษของตัว SWB อะค่ะ มันก็จะมีคือตัวเนี้ยเป็นกระบะรุ่นเดียวที่ช่วงล่างเป็น coil spring จากโรงงาน เราอะมีการปรับเปลี่ยนค่า K ของตัว coil spring ให้รับน้ำหนักได้ดีขึ้น แล้วก็ใส่ตัว sub tank 4ล้อเลยค่ะ
คอยสปริงคือตึงแถวนี้ใช่ไหมครับ
Coil spring จะอยู่ด้านในเลยค่ะ
เอาเข้าไม่ได้ด้วยเอาเข้าลองดู
เห็นแดงๆไหมคะ
อ๋อ
ข้างใน ใช่ค่ะ
นี่เป็นรุ่นดูนะเป็นรุ่น ท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราขึ้นเนาะต่อเลยเนาะ
ได้ค่ะมีลูกค้าอยู่ด้าน
เดี๋ยวรอก่อน ว่าจะทักเขาอยู่บุรีรัมย์เมื่อก่อนเคยทำรายการให้เขา
อ๋อ
นานแล้ว
ค่ะ อย่างตัวรถด้านนอกค่ะ ก็จะมี awning สามารถเปิดเป็นกันสาดเป็นผ้าใบกันแดดสำหรับแคมปิ้งด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้านหลังก็จะมีใส่ rack จักรยาน ชุดลากจูง ใส่ขาค้ำยัน อันนี้ก็จะเป็นมากับรถ
อ๋อก็คืออันเดียวแล้วก็ตั้งกลางเต็นท์อะไรได้เลย
ใช่ใช่ค่ะ ก็คืออันนี้มาแบบใน full option ของตัวรถที่แบบควรจะมี
แล้วถามราคาได้ไหมว่าทำอย่างนี้เท่าไหร่
ได้ คันนี้ค่ะขายพร้อมรวมตัวรถ รวมขออนุญาตดัดแปลงเสียภาษีกรมสรรพสามิตในการจดทะเบียนให้เรียบร้อยค่ะอยู่ที่2.8
ครับ
ล้าน
ผมแล้วแต่คือจ่ายตังค์อย่างเดียวจบเลยมั้งทำแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือจ่ายตังวางมัดจำ60 วันรับรถ แล้วก็จ่ายส่วนที่เหลือ แล้วก็ขับรถไปได้เลยอีกประมาณ2 ถึง 3 อาทิตย์ก็สามารถรับทะเบียนได้ เราก็เคลียร์เรื่องการจดทะเบียนให้หมด ค่ะ
มี
อย่าง
ถ้าอยากได้แบบคนใจร้อนแบบคนมีตังค์ใจร้อนอยากได้เลย
ก็มีค่ะ ก็จะมีรถ แต่ว่าจะไม่สามารถเลือก customize ภายในได้
อ๋อจะมีให้อยู่แล้วแต่ถ้าอยากได้เราก็ต้องรอหน่อย
มี ส่วนใหญ่อะเราจะทำเป็น customize ให้ลูกค้า เพราะว่าบ้านแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนชอบสีภายในภายนอกบ้านไม่เหมือนกัน
อุ้ยแอบดูนี้ก่อนดีกว่าคนยังไม่มา
ได้
ปุ่มนี้อะไรเอ่ยเราเพิ่งเห็น
มันจะมีสวิตช์ค่ะ สวิตช์เป็นบันไดทางขึ้น สวิตช์บันไดรถเราค่ะ มีบันไดไฟฟ้า กดปุ๊บ มันจะมีบันไดสไลด์ออกมา
อืม
แล้วก็เวลาขึ้นรถไปก็กดสวิตช์เก็บ แล้วก็มีสวิตช์ไมโครเวฟ สวิตช์ตู้เย็น หมายถึงว่าเวลาพี่จะใช้งานพี่ก็แค่กดเปิด แล้วก็มันก็จะทำงานได้ ถ้าไม่ได้ใช้งานก็กดปิดไว้ก็ได้ค่ะ ค่ะ ส่วนถัดมาฝั่งนี้ ค่ะ ก็จะมีทั้ง ถังขยะค่ะ หรือว่าเก็บเป็นให้ทั้งถังขยะ
อืม
หรือว่าเก็บของก็ได้ อันนี้ก็เป็นใส่กล่องใส่กระดาษทิชชู่ อันนี้ก็จะเป็นชั้นเก็บของ
มีแบบแอบเมียไหม
นะคะ
เอากิ๊กมาแล้วแอบเมียได้มีไหมมีตู้ไหมแบบ เอากิ๊กไปซ่อน
มี พี่ถ้าพี่ซ่อนได้ก็ซ่อนเลย
<laughs> โอ้ถ้าใจถึงก็เอา อันนี้ก็แปลว่า เพราะประตูเท่านี้ครับ ไม่เหมาะกับคนพิการวีลแชร์เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น่าจะให้มาเที่ยวกันผมขำมากกว่า
ได้ อ่ะ
โอ้ย
อันนี้เป็นมีแบบ fast charge แล้วก็ power plug ปกติค่ะ เราเชิญขึ้นด้านบนได้
โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราตั้งตรงกลางเอาไว้แล้วเรานั่งคุยกันก็ได้
ได้ค่ะ
อย่างน้อย ให้คน เขารูดเอาเนาะ เป็นไงครับ
ค่ะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
วันนี้วันสุดท้ายค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็จะเป็นที่นอน
อ๋อมีที่นอนด้วย
สามารถสไลด์ออกมาได้นี่
ยังไงอย่างนี้ นะ อ๋อไม่ถึง
ไม่ถึง
<laughs> เตรียมตัวอยู่
สไลด์ออกมาก็จะเทียบเท่ากับเตียง 6 ฟุต ลึกอยู่ที่ 2 เมตร กว้างอยู่ที่ 180 นอนได้ 2-3 ท่าน
นอนได้อย่างเดียวนะ
นอนได้อย่าง
ไม่เอาอย่าคิดเรื่องอื่นนะแมวนะ
<laughs> แล้วก็ตรงที่นั่งที่เรานั่งอยู่ค่ะ
ได้
สามารถปรับเป็นที่นอนได้ จะเทียบเท่ากับเตียง 3 ฟุตครึ่ง เอาอันนี้ออกมา
อ๋อโทษนะครับเดี๋ยวขอตะกาย
ใช่ แล้วก็จะมีหน้าโต๊ะมาวาง แล้วก็เบาะสองข้างประกบกัน ก็จะเป็นที่นอนได้เหมือนกันค่ะ
โอ้โห
แล้วเราก็จะมีแอร์ของเราก็จะมี2ระบบค่ะ เวลารถวิ่งจะเป็นแอร์ตัวนี้ microbus เปิดคอนโซลข้างหน้า แอร์ข้างหลังก็ติดเหมือนกัน เวลารถจอด เปิดแอร์ได้ก็จะเป็นแอร์ AC แอร์ตัวนี้เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ รถเราอะค่ะจะเป็นชุดระบบไฟแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต 15 กิโลวัตต์ 300 แอมป์ 48 โวลต์ สามารถใช้งานได้อย่างน้อย 12 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงในที่นี้หมายถึงว่า full payload แบบที่เปิดเครื่องทำน้ำอุ่น
เปิดทุกอย่างเลย
เปิดแอร์ทุกอย่าง
เล่นวินนิ่ง
ทุกอย่างแบบในรถเลยค่ะ ที่มันเป็นระบบไฟ สามารถใช้งานได้อย่างน้อย 12 ชั่วโมง
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่เขามีบอกนี่
ใช่ค่ะ
แล้วเขาบอกเวลาที่เหลือได้ปะ
บอกเวลาที่เหลือมีค่ะ มีบอกเวลา ตอนนี้แบตละชาร์จอยู่มีอยู่ 99%
ก็เรื่อยๆ
สำหรับบางคนอ่ะ มันอาจจะดูยาก เราก็จะมีหน้าจออีกหน้าจอคือหน้าจอสีฟ้าตรงนู้น
เดี๋ยวแอบดูห้องน้ำแล้วค่อยลงเนาะ
ได้มันจะมีหน้าจอว่าไฟเข้าอยู่ที่เท่าไหร่ใช้กำลังอยู่ที่เท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยว แอบดูห้องน้ำอ้าวจะดูกิ๊กจะดูกิ๊ก
อ่ะ ห้องน้ำ
กิ๊กมาปั๊บแฮ่
ห้องน้ำของเราอ่ะจะแคบนิดนึง ก็จะเป็นห้องน้ำชักโครกก็จะเป็นระบบ
ผมมีก็
cassette box เก็บได้5สูงสุดถึง 7.5 ลิตร ส่วนเราจะมีฝักบัวสามารถอาบน้ำได้รถของเรามีทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็น เราจะไม่ได้ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นบ้าน เราจะใช้เป็นระบบ boiler เป็นเครื่องต้มน้ำสำหรับใช้ในรถมอเตอร์โฮมหรือเรือยอชต์โดยเฉพาะ การกินกระแสไฟก็จะน้อย
ไฮโซอ่ะ ป่ะเดี๋ยวเราไปให้ข้อมูลว่าคนอยากซื้อหลังงานเป็นไงบ้างดีกว่า
อ๋อได้ค่ะ
มา สักพักก็กล้องกิ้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 งลง <laughs> ถ้าอย่างนั้นแนะนำคนที่ดูอยู่แล้วจบงานมาแล้วครับผมจะติดต่อยังไง
ถ้าปัจจุบันนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถแวะชมรถหรือว่าทดลองขับได้ที่ศูนย์ BenzThonglor รามอินทรา 22 เรามีส่วนของหน้าบ้าน ในโซนของกรุงเทพเผื่อลูกค้าไม่สะดวกไปที่โรงงาน ถ้าลูกค้าท่านใดที่แบบสะดวกไปโรงงานก็สามารถไปที่บริษัท MHC Thailand ได้อยู่ที่เกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี แต่ว่าอันนั้นมันจะเป็นลายผลิตค่ะ บางครั้งก็อาจจะแบบไม่ได้มีรถให้ทดลองขับตลอดเวลา หรือว่าสามารถเข้าเพจ Facebook ก็ได้มีของ MHC กับทองหล่อคาเซลค่ะ
มีตัวให้ดูว่าเผื่อถ่ายให้เขาดู
ถ้าเ
หน้าเพจหน้าเพจ
ป็นชื่อเพจชื่อนี้เลยค่ะทองหล่อคาเซล
ทองหล่อคาเซลส์
ใช่ค่ะ หรือว่าจะ search คำว่า MHC ก็ได้ค่ะ ได้ทั้งสองเพจ
ได้โอเคขอบคุณมากครับผม
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ